ได้
อันนี้ป๋าจะเป็นหมอนรองกระดูกทรุดนะแต่ว่า กระดูกแกพรุนเนาะ อ่าตอนนั้นเราน่าจะนวดไม่ได้นี่ก็ห้าเดือนใช่ไหมป๋า
ครับ
ห้าเดือนเนาะอ่าห้าเดือนได้นะครับกระดูกก็แข็งนี่เราสามารถแกะได้แล้วเนาะอันนี้เราดึงขึ้นมาแล้วแต่เรามาไล่เคลียร์เส้นนะแต่ว่า ปัญหาคือว่ามันทรุดลงมาติดเชิงกาบด้วยแล้วทีนี้มันก็ลงสองฝั่ง เนาะเราก็ต้องลากลากลงสองข้างเนาะ อ่าผลข้างเคียงก็คือว่า อย่างเงี้ยเวลาเราแกะไปปุ๊บขาจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีกำลังอยู่ประมาณสามสี่วันได้เลยนะกำลังมันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเนาะ แล้วก็จะแบกของหนักไม่ได้นะจ๊ะอ่า ห้าวันนู่นแหละ ตีไปอาทิตย์หนึ่งเลยเลย อืม นี่ทีเดียวก็ขึ้นมาเสมอเลยอ่ะ แทบเสมอเลยอ๋อหวาน ไอตัวที่เป็นร่องโอ้โหดูดิ มา รอปรับกันนะหลังจากที่ไปบำรุง กระดูกมาห้าเดือน นี่เราก็จะเก็บได้แล้วพยายามอย่าเกร็งนะจ๊ะช่วยกันช่วยกันแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันหายพรุนเลยนะแต่ว่ามันสามารถแกะได้ แต่ก็ต้องระวัง อย่าพยายามอย่าให้โดนกระดูกเขาเหมือนเดิมโดนขูดกระดูก เรามันก็เสี่ยงแต่ว่า ถ้ามันมีเสียงก็ ไม่เป็นไรไง ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็ไม่กล้านวดเลย เออ เช็คให้ดูหน่อยทำอะไรแล้วมันเจ็บมันปวดลองดูจ้ะ
โอ้เมาเมามึนมึนเลยครับ
ถูกต้องพอแกะออกแล้วป๋าอาการพวกนั้นมันหายหมดแหละแต่มันจะตื้อๆฝ่าเท้าหน่อยนะประมาณสักสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะ
เนี่ยเนี่ย
ยังมีตื้อไหมใช่ไหมตรงไหนอีกหาดูหาดู ขวาเหรอ
อืม
ขวา หน้าแข้ง
ไม่
มันเป็นไง
ก็ตรงนี้แค่นั้นตรงนี้ก็เบาหลังก็เบา
ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้เป็นไง
ขัดขัดเลย
ขัดขัดเริ่มมามานี่มามาขัดนะผมก็บอกหมาอยู่ พอกระชากปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันเจ็บๆหน่อยจ้ะแต่มันจะไม่มีอาการ ล้างอาการปวดของเส้นเลยอืม
แต่หลังน่ะลูก
ลงดิเอาขึ้นขนาดนั้นกระดูกนี่
ผิด ไม่ไม่รูปดูผิดกับเก่าเยอะ
โอ้เอาเอาขึ้นแล้วกระดูกไม่มีไอ้ตรงที่มันทรุดเห็นไหมมันจะเป็นโบอ่ะไม่มีแล้ว อันนี้ไม่มีแล้วจ้ะเราดึงขึ้นเรียบร้อยเราต่อเข้าไปเรียบร้อยเลย เนี่ยไม่มีโบแบะเห็นไหม
รูป
อ่าหลังสวย หายห่วงได้เลย
ทีแรกก็รูปมันจะบิดไปบิดมา
ถูกต้องเรามันทรุดไง อันนี้มันจะไม่มีแล้วจ้ะเพราะเราปรับแล้วนะแต่เนี่ยไม่เป็นไรอยู่อยู่ใกล้ตามอาการง่าย